หลุดว่าที่เคส iPhone 14 นะครับ มันจะต่างกับ 13 แค่ไหน แล้วมันจะใช้ด้วยกันได้หรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้ไปดูกันครับ ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะได้ยินข่าวหลุดข่าวลือเกี่ยวกับบรรดา iPhone 14 นะฮะว่าจะมีสเปคอย่างนั้นอย่างนี้ดีไซน์เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยในมือของตี๋โดนะฮะไม่ใช่ข่าวหลุดข่าวลืออีกต่อไปแล้วครับผมเพราะว่าเป็นเคสนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรียกว่าว่าที่เคสละกันของ iPhone 14 Pro Max นะครับผมซึ่งตี๋โดเนี่ยก็ได้มาจากทางแบรนด์ Sato นะฮะที่เขาเนี่ยได้เป็น mock up มาก่อนนะฮะเพื่อที่ว่าจะผลิตเคสที่เป็นของ iPhone 14 มานะครับผมเวลาที่ iPhone 14 เขาเปิดตัวเมื่อไหร่เนี่ยเราจะได้มีเคสทันใช้กันนะฮะซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าเคสตัวนี้เนี่ยได้มาจากแบรนด์ Sato นะครับผมไม่แน่นะว่าอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นว่าที่เคสนะที่ Sato เขาเนี่ยก็ผลิตรอไว้แล้วนะเผื่อว่า iPhone 14 ออกมาเนี่ยจะได้มีเคสใส่กันเลยนะครับแต่ก่อนจะไปดูกันนะครับว่า iPhone 14 ตัวนี้เนี่ยมันจะต่างกับ 13 เยอะไหมนะฮะขนาดมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับอย่าลืมกด subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้ครับผมมาดูกันเลยดีกว่านะสำหรับเคสตัว iPhone 14 นะฮะซึ่งในมือตี๋โดนะเป็น 14 Pro Max นะครับผมแล้วก็เครื่องที่ตี๋โดมีเนี่ยก็จะเป็นเครื่องที่เป็น iPhone 13 Pro Max นะฮะแน่นอนครับผมว่าเมื่อพูดถึงเรื่องเคสแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆน่าจะอยากรู้นะฮะว่าพอ 14 Pro Max ออกมาแล้วเนี่ยมันจะสามารถใส่กับตัว 13 Pro Max ได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวตี๋โดจะมาลองใส่ให้ดูกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเครื่อง 13 Pro Max ตัวนี้นะนี่ก็ใส่ไปเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับผมพอใส่แล้วเนี่ยเรียกว่าขนาดเท่ากันเลยนะก็ไม่ได้มีส่วนไหนที่มันเหลือเลยนะครับผมทั้งด้านข้างนะแล้วก็ด้านบนนะครับผมรวมไปถึงตัวฐานกล้องนะฮะที่ขนาดเนี่ยเรียกว่าพอดีกันแบบเป๊ะๆเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวตี๋โดจะลองใส่เคสที่เป็นเคสของตัว 13 Pro Max นะครับผมเดี๋ยวทีมงานขอเคสอันนึงฮะจากแบรนด์ Sato เหมือนกันนะครับผมเป็นแบรนด์เดียวกันเลยนะไหนๆก็ทดลองจาก Sato แล้วนะครับใครที่สนใจนะอยากได้เคส Sato นะครับผมก็ไปกดดูได้นะในเว็บ chipao.com นะครับ มาเอา 14 วางไปมาใส่เคสที่เป็นเคสของ 13 Pro Max นะครับ ตัวนี้นะก็เรียกได้ว่าใส่ได้พอดีเหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้น่าจะเริ่มสงสัยกันแล้วนะครับว่าเจ้าตัว 14 Pro Max กับ 13 Pro Max เนี่ยขนาดมันจะเท่ากันเป๊ะๆเลยหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวตี๋โดขออนุญาตวัดขนาดให้ดูกันเลยแล้วกันนะฮะสำหรับขนาดของตัวที่เป็น 14 นะฮะอันนี้ตี๋โดขออนุญาตวัดตัวของเคส iPhone 14 นะครับผมจากทางด้านในนะครับผมถ้าเป็นความกว้างเนี่ยนะจะอยู่ที่ 7.6 เซนติเมตรนะครับผมส่วนด้านยาวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 15.9 เซนนะครับซึ่งเมื่อเทียบกับตัวของ 13 แล้วเนี่ยอันนี้จะเป็นเคสที่ทาง Sato ส่งมาให้เหมือนกันนะฮะจะเป็นเคสเหมือนกับตัว Mock Up นะครับสำหรับตัว 13 Pro Max นะซึ่งความกว้างของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ 7.6 เซนเท่ากันนะฮะส่วนความยาวก็อยู่ที่ 5.9 เซนเท่ากันเลยครับโอเคถือว่าความกว้างความยาวเนี่ยขนาดเนี่ยของเขาเนี่ย iPhone 14 Pro Max นะน่าจะเท่าๆกันกับตัวของ 13 Pro Max เลยครับแล้วก็เรื่องของความสูงของตัวเคสนะฮะถ้าวัดจากด้านในนะครับจะอยู่ที่ 0.9 เซนถึง 1 เซนนะฮะสำหรับตัว 13 Pro Max นะครับแล้วก็สำหรับตัว 14 Pro Max เนี่ยก็จะอยู่ที่ 0.9 เซนถึงประมาณ 1 เซนเท่าๆกันเลยนะฮะเมื่อเราเอาตัวของเคส 13 Pro Max กับตัว 14 Pro Max เนี่ยมาวางเทียบกันนะครับจะเห็นได้ว่าขนาดของเขาเนี่ย เท่าๆกันเลยนะฮะเรียกว่าขนาดไม่ต่างกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่มีข่าวออกมาเหมือนกันนะว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรอีกเยอะหรือเปล่านะฮะนั่นก็คือเรื่องของกล้องนั่นเองครับที่บางข่าวเนี่ยก็ออกมาบอกว่ากล้องของ iPhone 14 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 48 ล้านนะหรือว่าบางข่าวเนี่ยก็ออกว่ายังอยู่ที่ 12 ล้านอยู่เหมือนเดิมนะครับทีนี้เนี่ยเรามีตัวเคสนะฮะเราก็จะวัดตัวฐานกล้องให้ดูแล้วกันนะฮะว่าฐานกล้องของเขาเนี่ยยังอยู่เท่าเดิมหรือเปล่านะเพราะว่าสมมติว่าเขาใช้กล้องที่มันความละเอียดขึ้นนะครับตัวของเลนส์กล้องหรือว่าฐานกล้องเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะฮะปรับกันสักเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าฐานกล้องตัวนี้เนี่ยตี๋โดบอกเลยนะฮะว่าความกว้างของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 3.7 เซนติเมตรนะครับส่วนความสูงของเขาเนี่ย 3.8 เซนติเมตรครับผมนะสำหรับตัวของ iPhone 14 นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นตัวของ iPhone 13 นะครับความกว้างของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 3.7 เซนติเมตรนะครับส่วนความสูงเนี่ยก็อยู่ที่ 3.8 เซนติเมตรเท่ากันเป๊ะๆเลยครับแล้วก็ในเรื่องของดีไซน์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการวางปุ่มนะครับผมปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะปุ่ม power ต่างๆเนี่ยรวมไปถึงรูลำโพงหรือว่ารูสายชาร์จด้านล่างนะครับทุกอย่างเนี่ยยังถูกวางไว้อยู่ในตำแหน่งเดิมแบบเป๊ะๆทุกอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะคาดการณ์ได้ว่า iPhone 14 ที่เป็น Pro Max นะครับดีไซน์เนี่ยไม่ได้ต่างจาก 13 Pro Max เลยนะฮะซึ่งโดยสรุปนะครับผมถ้าเป็นเรื่องของดีไซน์นะ iPhone 14 Pro Max เนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่ต่างจาก 13 Pro Max เลยครับผมใครที่มีเคสที่เป็นตัวของ 13 Pro Max อยู่นะแล้วก็อยากได้ iPhone 14 Pro Max พอดีเนี่ยเรียกว่าอาจจะไม่ต้องซื้อเคสใหม่กันแล้วครับผมสามารถใช้เคสเดิมได้นะเพราะว่าที่ตี๋โดลองเนี่ยก็สามารถใส่ได้แบบกระชับแบบพอดีเป๊ะๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครอยากได้เคสใหม่ๆนะจากทางซาโต้นะครับผมไหนๆเขาก็เอามาให้เราลองนะฮะก็ลองไปดูกันได้นะฮะในเว็บ cheapao.com นะครับผมในนั้นเนี่ยก็จะมีเคสซาโต้ราคาดีๆเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะฮะลองไปส่องกันดูนะครับหรือว่าใครอยากจะได้ราคาพิเศษนะฮะแนะนำว่าติดตาม TikTok อาตี๋รีวิวไว้นะครับผมทางตี๋โดตี๋ไอแล้วก็ตี๋โอเนี่ยก็จะมีไลฟ์ในทุกๆวันนะฮะบางวันก็จะมีเคสราคาพิเศษราคาน่าโดนน่าจับจ้องนะมาชี้เป้ากับเพื่อนๆนะฮะก็ไปกดติดตามกันได้นะครับทีนี้เนี่ยเมื่อเรื่องดีไซน์เขายังไม่ได้แตกต่างอะไรจากตัวของ 13 Pro Max เลยเนี่ยแน่นอนครับผมว่าสิ่งที่แตกต่างมันนะอาจจะเป็นในเรื่องของกล้องหน้านะครับที่หลายๆข่าวเนี่ยออกมาบอกเหมือนกันนะว่ากล้องหน้าของเขาเนี่ยจะใช้กล้องที่เป็นแบบเจาะรูนะก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับผมส่วนเรื่องกล้องหลังเนี่ยไม่แน่นะครับเขาอาจจะไม่ได้เพิ่มสิ่งที่เรียกว่าฐานกล้องนะฮะแต่ว่าอาจจะเพิ่มในเรื่องของความละเอียดรวมไปถึงตัวกล้องตัวชิ้นเลนส์ต่างๆนะครับผม ก็อาจจะเป็นในเรื่องของสเปคข้างในนะรวมไปถึงเรื่องของสีสันใหม่ๆต่างๆนะครับผมที่อาจจะเพิ่มเข้ามานะฮะแล้วเพื่อนๆคนไหนคิดว่ายังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว iPhone 14 นะที่เคสเขาออกมาแล้วเนี่ยดีไซน์หรือว่าขนาดอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้ต่างจากตัว 13 เลยนะครับเพื่อนๆคิดว่ายังจะน่าซื้ออยู่ไหมนะหรือว่าเขาจะสามารถปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนได้บ้างนะครับผมในเคสที่ออกมาเป็นเหมือนเดิมแบบนี้นะฮะก็ลองคอมเมนต์บอกตี๋โดกันหน่อยนะครับในช่องคอมเมนต์ด้านล่างตรงนี้นะและย้ำอีกรอบนะครับผมว่าเคสตัวนี้เนี่ยได้มาจากทางแบรนด์ซาโต้นะฮะที่เขาเนี่ยจะเริ่มผลิตก่อนนะครับผมก่อนที่ iPhone เนี่ยจะเปิดตัวนะฮะถ้าสมมุติว่า iPhone 14 ตัวจริงออกมาเมื่อไหร่นะครับผมมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากนี้นะฮะเดี๋ยวยังไงเนี่ยตี๋โดก็จะมาอัปเดตกันให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับก็รอติดตามกันได้นะฮะในช่องอาตี๋รีวิวตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะอย่าลืมกดติดตามให้กับ channel ตี๋รีวิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้ในทุกๆวันครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ